วันนี้เราก็จะไปทริปภูเก็ตกันนะคะ มาวันแรกก็ต้องไปเกาะ4เกาะเลยนะคะแล้วเราก็มาเดินตลาดค่ะ คุณพ่อกะว่าจะซื้อห่อเดียว ถ่ายรูปชุดว่ายน้ำเก๋ๆ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเช็คอินอยู่
โย
วันนี้เราจะไปทริปภูเก็ตกันนะคะ
เราจะไปฆ่าช้าง
มานัดมา
ฆ่าช้างอะไร
ไปพังงา
มา เปิดแม่ เน็ตมาเร็ว
เอาโบกมือให้กล้องด้วย วันนี้เราก็จะไปทริปภูเก็ตกันนะคะ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24
อ้วนชะมัดเลย
25
23
23 วันนี้วันที่เท่าไหร่
อันนี้วันที่10 29 20 20 20
เป็นการเปิดคลิปที่เลียวมาก
เดี๋ยวมาทำให้ข้อมูลเขาก็มั่วไปหมด
นี่ค่ะ ไปกับคุณพ่อนะคะ ไปกับคุณแม่ ไปกับน้อง เราไปกับคุณป้าค่ะ
วันนี้เราไปเปิดบอลโลกที่ภูเก็ต
อันนี้เป็น
เพราะว่าเราว่าจะไปดูบอลโลกที่ภูเก็ต
เรา
ฟุตบอลโรค
บอลโลก
โลกรอเรือ <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันเนาะว่าทริปครอบครัวจะเป็นอย่างไร
วันนี้เราถึงภูเก็ตแล้ว
โอเคค่ะ นี่ก็อยู่ในรถแล้วนะคะ เราเช่ารถ นี่ป้าอีทค่ะ คุณแม่ค่ะ
มีข้างหลังอีกหนึ่งคนนะ
แล้วก็น้องเน็ตอยู่ข้างหลัง แล้วก็คุณพ่อค่ะ
พูดนะ
อันนี้เป็น คนขับรถนะคะ
ครับผม
จ้างมา
จ้างมา
แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปกินมุมอร่อยที่พังงานะคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่พังงาเหรอไม่ใช่ภูเก็ตเหรอ
มาเป็นพังงาครับคือต้องข้ามไปก่อนครับ
คือมันขึ้นว่าพังงาค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมสะพานรักสารสินใช่ไหม
ใช่ครับนี่คือสะพานสารสิน สวยนะ
นี่ค่ะ เรามาถึงร้านมุมอร่อยแล้วนะคะ อยู่พังงา ก็คือขับจากสนามบินมาประมาณ 20 กว่านาทีก็ถึงนะคะ เป็นร้านริมน้ำนะทุกคน ไม่ได้หรูไม่ได้ไฮโซนะ แต่ก็คือเห็นว่าเหมือนมันเป็นแลนด์มาร์คอะ วิวสะพานสารสินนะทุกคน
โอ้
เมนู
ปูดำจะไข่อร่อย
ปลาหมึกธรรมดาผัดไข่เค็มอาจจะมันคล้ายๆกัน
ตำสาหร่ายมันคือตำไทยราดยำสาหร่าย
สาหร่ายพวงองุ่นค่ะ นี่เป็นรีวิว
ก่อนท้องติดไปด้วยไม่ดีหรอก
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะคุณแม่
เต็ม10 ให้8ค่ะวันนี้
รอดตัวไปนะพี่นัท
วันนี้เต็ม10ต้องให้12เลย
ทำไมให้เกิน
หาเอง
อ๋อ
แต่พอให้แค่7นะ
คุณพ่อให้ 7
พอหักความเผ็ดของอาหาร
อ๋อ มันเผ็ดเกินเพราะฉะนั้นใครมาร้านนี้ก็ต้องสั่งเผ็ดน้อยนะคะ
เผ็ดเกิน
ถ้าไม่กินเผ็ดกัน
1 2 โอเค ตอนแรกมันเป็นกลมๆอ่ะ กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปกันที่ ชุมชนบ้านหินร่มนะครับผมเขา ทำประมงกันนะครับ แล้วก็จะมีเรือนำเที่ยวไปที่พวกเขาตะปูถ้ำลอดอะไรเงี้ยครับผม เราจะไปนั่งเรือกันเที่ยวชมทะเลพังงา
โอ้โห นอกจากจะเป็นคนขับรถแล้วยังเป็นไกด์ด้วย
ค่าจ้างคือ กล้วยอีกหนึ่งชิ้น
ได้กล้วยทอดที่เป็นค่าจ้างนะคะ คนงานนี่เลี้ยงง่ายนะคะ
อันนี้คือที่
โอ้ยเสียงไม่มี
ชุมชนบ้านหินร่มใช่ไหมครับ
ชุมชนบ้านหินร่ม
สามารถมาเหมาเรือที่นี่ไปเที่ยวกลุ่มเล็กๆได้
ครับผมราคาถูกๆ 2,000 4กอกครับ เป็นกันเองกันเองนะครับกันเอง
2,000 ใช่ อยากไปเที่ยวเกาะไหนชี้เลย ถูกมากนะครับ
ราคาดี
ครับ
ราคาดี
ที่ก็
ๆ มาวันแรกก็ต้องไปเกาะ4เกาะเลยนะคะ เพราะว่า วันนี้ฝนไม่ตก
เหมือนสมัยตอนเด็กๆอะที่
เราก็เลยตัดสินใจว่าจะมาวันนี้เลย
เดี๋ยวเราจะไปในถ้ำแก้ว เกาะปันหยี
ถ้ำแก้วเกาะปันหยี
เกาะปันหยีเขาตาปู แล้วก็ถ้ำลอด มันเป็นคล้ายๆเพชรอะครับอ๋อ
โอ้
มองเห็นไหมจากไอโฟน
เห็น
เห็นเฮ้ยสวยว่ะ
อุ้ยสวยมากเลย
โอเคงั้นเดี๋ยว
มันเหมือนเกลือเลยเนาะ
ใช่ใช่เกลือนั่นแหละ
ว้าว
ที่มันเป็นเพชรคือเกลือนั่นแหละค่ะ
คือดำมันดำทั้งตัวเลยอ่ะ ดูดิ หน้าก็ดำ ดำยันไข่ ใต้ท้องก็ดำ
ยันไข่มันเลยเหรอ
น้องส้ม ถึงแล้วค่ะ คาลิมาเขาหลัก สวัสดีค่ะ วันนี้ Day 2เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ทะเลนะคะ ก็ไปถ่ายรูปชุดว่ายน้ำเก๋ๆ ก็เนี่ยบรรยากาศนะคะ คร่าวๆ จริงๆอ่ะจะถ่ายแถวนี้ด้วย แต่คือคนก็ยังเยอะอยู่ ก็เลยแบบ ยังดีกว่า ส่วนทะเลเนี่ยก็เดินไปประมาณโลนึงอ่ะ โลนึงนะคะ ที่คาริมาเขาใหญ่มากทุกคน เมื่อกี้คือเราเดินผ่านพูลวิลล่า อันนี้เป็นโซนอะไรก็ไม่รู้ เป็นเหมือนเป็นบ้านเนาะ อันนี้เป็นบ้านนะคะ ใหญ่จริง นี่ก็เป็นบ้าน ใช่ไหม
Beach ตรงนี้เป็นลานกิจกรรมนะครับของคาเลมานะครับ ก็จะมีสนามฟุตบอล สนามวอลเลย์นะครับ สนามบาส แล้วก็ตรงนู้นเป็นที่ให้ยืมคายักกับ paddle board ตอนเย็นเดี๋ยวเราจะมาเล่นคายักกับ paddle board กันนะครับ ตอนนี้น้ำลงอยู่ เดี๋ยวรอน้ำขึ้นก่อน
ทุกคนเขามีให้ยิงธนูด้วยอ่ะ เฮ้ย โอ้ เราจะไปทะเลเราต้องข้ามสะพานที่มันโคลงเคลงนะคะทุกคน
ใช่ ทำได้สองอย่างก็คือว่ายน้ำข้ามไปกับ เดินข้ามไป
เดี๋ยวพี่นัทจะว่ายน้ำข้ามไปนะคะ <laughs> คนละว่าย ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ แล้วคุณณัฐกลเขาก็มานั่งเล่นเปตอง
เดี๋ยวเขาจะโยนให้โดนโลก
อ่ะ โยน โอ้
ไม่โดน
เคยเป็นอะไรนะคะ เคยมีตำแหน่งอะไร
เคยมีตำแหน่งเป็นนายก
เดี๋ยว
ไม่ใช่ เคยเป็นแชมป์กีฬาแพทย์13เข็มเปตอง
13 เข็มคืออะไร
ก็คือแข่งแพทย์ทั่วประเทศ
อ๋อ แล้วก็มาชวนดิฉันแข่ง
A few moments later.
ผลประกอบการเล่นเปตองวันนี้กับเปตองครั้งแรกของข้าวปุ้น
ครับปุ้นชนะ
เย้
1แมตช์เองเพราะว่า
เรามีหลักฐานนะเดี๋ยวจะหาว่าเราขี้โกง
เขาตีลูกตัวเองออก
จะหาว่าเราขี้โม้นี่นะคะ ลูกลาย ลูกนี้คือของปุ้น
นู่นก็ของปุ้น2แต้มอันนี้
นี่ก็ของปุ้น
นี่ไงนี่ก็ของปุ้น
นี่ก็ของปุ้น
3แต้ม
ของพี่นัท ของพี่นัท และของพี่นัท ส่วนมีของปุ้นก็คือไปอยู่ข้างกันกับพี่นัท ด้วยอันนี้นะคะ ซึ่งใกล้ๆเนี่ยของปุ้นหมดเลย เย้ อยู่กันที่
คือถามว่ามีความอร่อยขนาดไหนก็
มันโภชนา มาโภชนา
มาโภชนัน
มันเค็มนะแม่
มากินข้าวนะคะทุกคน
เค็ม
ไปเลี้ยงผัดไทย
ซึ่งร้านนี้ที่เรียกว่าผักเหมียง
ใบเหลียงใบเหลียง
อร่อยปักให้
นี่ บริการ ทุกระดับประทับใจ
บริการทุกระดับ
คนขับรถคนนี้เขาบริการดีนะคะ เดี๋ยวต้องทิปหน่อยละ50 บาท
อันนี้กรรเชียงปูนะครับ ก็โป๊แตกเหรอ
แล้วเราก็มาเดินตลาดค่ะ มันเป็นงานที่เขาแบบเขาเพิ่งจัดขึ้นแค่ช่วงนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบ feeling บ้านๆแบบนี้เลย ของเยอะมากทุกคน เออ น่ะ อันนั้นน่ะ
ยางเป็นกระป๋องเลยน้อง
อันนี้น่ารัก
ไม่กินขนมเบื้องดีกว่า
เอาได้ นั่น ขนมเบื้องแล้ว
ก็แล้วไม่
อันนี้อะไรอ่ะ ตักได้กี่ตัวเอากลับบ้านไปเลย
มันจะเป็นกระชอนกระดาษ
อุ้ยปลา ดูดิยังตัวอย่างใหญ่อ่ะ เออ อันนี้ดี อันนี้ดีเนี่ย เฮ้ย
แล้วถ้าเกิดว่าได้ไม่ครบนี่ ก็คือซื้อใหม่เลยเหรอ อ๋อ ชีวิต
โอ้ยพี่นัท เอ้า ทุกคนคุณประทับใจปิกาจูตัวนี้มาก ปิกาจูมีตัว เราจะมาสั่งขนมเบื้องกันนะคะ ในเมื่อเราอยากกินขนมเบื้อง แต่เราไม่อยากอ้วนนะคะ มาโชว์สิ ไม่เอาครีมจ้า <laughs> แต่กินแล้วมันก็จะกระจายหน่อย มันต้องกัดดีๆ เพราะว่ามันแบบมันอันใหญ่ด้วย แล้วพี่นัทก็กินไส้ก่อน
ใช่
<laughs> พี่เอาแบบมีครีมมาให้ชิม ขอบคุณค่ะ นี่ความไม่อยากอ้วนของเธอ ไปกินเข้าไป
มันก็อร่อยนะ มีครีมก็อร่อย
มันอร่อยอยู่แล้วแต่เขาใส่ครีมนิดเดียวไง ถ้าครีมเยอะแบบนี้ดิฉันไม่ไหว อันนี้แบบจัดเต็ม โอ้โห จัดเต็ม ตอนนี้เราจะมีเปตองกับปิงปอง โอ้โห น้องเน็ตไม่ธรรมดา น้องเน็ตเสื้อชมพูนะคะ เอ้ย <laughs> กำลังจะแข่งเปตองกันนะคะ
แต่ต้องใกล้ใกล้ ปลายทางต้อง อย่างเงี้ยก็เปลี่ยน
โอ้ คุณแม่โยนใกล้มาก
อันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน ใช่แต่นัดได้อยู่เนี่ยอันนี้นัดใกล้กว่า
อ๋อ ลูกเรียบนี้ ลูกเรียบที่อยู่ใกล้นะคะ ตอนนี้
ทำไมเล็งแค่ตรงนี้อ่ะ ระวังตัวให้ดีนะ ไม่ได้อีก
อ่า
ใกล้กว่าแล้วใกล้กว่าแล้วมีโอกาสชนะแล้ว เลยแหละ
แย่แล้ว
โดนหมดก็เล่นวิ่งมาก่อน นะ แม่ก็พอแล้ว
เนี่ย ได้ก็ได้3 แต้ม
มื้อเย็นค่ะ สรุปหลังเล่นเปตองแล้วก็ไปพายเรือแคนูกับอะไรนะ ของพี่นัทอะ
paddle board
อ๋อ paddle board แล้วเราก็จะมากินนี่กัน เราให้ดูภาพรวมก่อน นี
น่าจะแพงสุดในท่ริปแล้วมือนี้เพราะว่ากินโรงแรมใจเย็นดิ
พิซซ่า
อันนี้ปีกควาย
อีก buffalo
เขาชื่อ Buffalo Wing
wing
เหรอแล้วมันคืออะไร
มันคือปีกไก่
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
แค่นั้นแหละครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ day 3แล้ว ตอนนี้กำลังจะมาถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำ จริงๆตอนเช้าคือฝนตกตลอดเลย นึกว่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วนะคะทุกคน เราจะให้ดูวิวนี่ อันนี้จะเป็นโซนอาหารเช้านะคะ แล้วก็ จะมีสระว่ายน้ำตรงนี้เลย ซึ่งห้องเราอยู่ตรงนี้เลยค่ะ มองลงมาก็จะเห็นเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้นจะถ่าย ริมสระเฉยๆนะทุกคนตอนแรกว่าจะลงน้ำด้วย แต่ก็คิดว่ามันน่าจะหนาวอ่ะ นะคะ ก็ไปละค่ะ ไปถ่ายรูปกัน เย้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาหลัก
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด <laughs>
ทันทุกเทค
เป็นคอนเซปต์นะคะ พูดก่อน แล้วก็หาข้อมูลทีหลัง นี่ อันนี้ก็มา ครบแก๊ง
เหมือนบอกไม่กินไงไม่นับอ่ะไม่กินแต่ตักก่อนเลยอะไรวะ
นี่นะคะ
อุตส่าห์ผสมอย่างอื่นมา
สีสันจัดจ้าน
แบบนี้น่ากินหม่าล่า <laughs> ไปผงเลย
ในสตอแล้วนะไม่ใช่สตอโดดๆอย่าง
ไม่กินสตอ
นี่ยังมาไม่ครบ
ผมเผ็ด
ปลาชิ้นเบ้อเริ่มเลย
โหอร่อยมากเลย
ยัง
อ๋อ
ก็บอกเขาแล้วไม่ใส่ผงชูรส
ดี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 
ตอนนี้เรากำลังจะไปจุดชมวิวเสม็ด นางชีเหรอ
นางชี เป็นชีที่สึกมาแล้วแล้วก็ไปแต่งงาน ก็เลยเป็นนางชีไง
ไม่น่าใช่นะ
ไม่งั้นเป็นนางสาวชีนะ
ต้องซื้อตั๋วนะคะ แล้วเขาก็จะมีรถเนี่ยไปส่งนะคะ คนละ90 บาท โอ้โห แพงอะเนี่ย
แม่ง
ถ้าเด็กไม่เกิน10 ปีขึ้นฟรี อ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน เราจะไปรถคันนี้กันนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่นั่งตรงข้ามนะคะ <laughs> ระวังร่วงนะคะ เฮ้ย มันต้องเกาะอ่ะทุกคน มันต้องเกาะ พี่นัทขอก่อน เฮ้ย พูดไหลแล้ว พูดไหลแล้ว มันเป็นทางที่แบบ โอ้โห อัปเดตนะคะ ถ้าเราเดินขึ้นนะ 30 บาท แต่ถ้าเราขึ้นรถอะ 90 นี่ทุกอย่างเป็นเงินจริงๆว่ะ ตอนนี้เราถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ มานั่งอะไรตรงนี้ ตอนนี้ปุ้นยืนอยู่ จุดสูงสุดของเสม็ดนางชีนะคะ เพราะว่าเขาทำบันไดมาให้มัน ยืนดูนะทุกคนมันก็จะเห็นวิวแบบมันเห็นชัดอะหมายถึงตาจริงอะนะ สวยมาก จริงเราควรไปถ่ายตรงนี้ คนเขา ต่อคิวถ่ายกันเรื่อยๆเลย อันเนี้ยมันก็จะรวมนะคะ รวมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเกาะปันหยี เกาะแก้ว เกาะตาปู รวมหมดทุกเกาะนะคะ แล้วเป็นวิวที่แบบสวยมากอะทุกคน ระวังระวังระวังขนมปิว
แล้วเราใส่บิกินี่มาถ่ายปะ
ลมมันแรงนะคะ วิวดี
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 อยู่วันนี้เห็นเขาหลายลูกเลย
เห็นปะ เขาไม่รู้ว่านั่นคือแม่พี่นัท และตอนนี้นะคะ แม่พี่นัทกำลังถ่ายให้ฝรั่งคนเดิมอยู่ ที่เขาไม่รู้ว่า คนที่ถ่ายให้รอบก่อน คือคนนี้
ไม่พอใจแปลว่าไม่พอใจที่เขาถ่าย <laughs> ให้แม่ถ่าย
เนี่ยค่ะ พ่อกับน้องเน็ตก็ยังไม่จบในมุมนั้นนะคะ
ไปอย่างเยอะ
<laughs> ส่วนป้าอีทก็นั่งพักตรงนี้แล้วค่ะ แม่เดินมาแล้ว
น้ำอะไรไหมแม่
ดูจากหน้าแล้วน่าจะยังไม่พอใจนะ ตอนนี้ก็เป็นมื้อเย็นแล้วนะคะ เรามาถึงโรงแรมคาริมาอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือไปคาริมาเขาหลักเนาะ รอบนี้มาภูเก็ตนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับบ้านแล้ว นี่นะคะ ก็นั่งรอ ตอนนี้รอคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวให้ดูเมนูที่สั่ง วันสุดท้ายแล้วทุกคน จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปวัดอะไร หัวหน้าทัวร์ก็ลืมด้วย
วัดหลวงพ่อแช่ม
หลวงพ่อแช่ม
แต่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วก็ไปเดินเมืองเก่ากันสักแป๊บหนึ่ง
วันนี้แต่งตัวแบบเรียบร้อยเวอร์อะทุกคนอะ นี่นะคะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวปุ้นจะพาไปดูส่วนกลาง ของที่คาริมาที่ภูเก็ตนะคะ
จะเดินขึ้นหรือว่าจะขึ้นลิฟต์
เรา โอ้ถ้าเราเดินขึ้น งั้นเราขึ้นลิฟต์ดีกว่า มันจะเป็นทุกคนจะเดินขึ้นไหมคะ นู่น โอ้สวยจัง นี่ทุกคนมันเป็นวิวแบบวิวทะเลเลย นี่นะคะ สวยมาก เป็นวิวนี่เลยอะวิวเรือ ตอนนี้เราก็มาเมืองเก่านะคะ ก็จะมาดูวิวตรงนี้เลย นี่ค่ะ นี่คุณแม่ไปแล้ว เราแวะร้านขนม
ตอนแรกกะจะซื้อห่อเดียว
คุณพ่อกะว่าจะซื้อห่อเดียว
จะไปฝาก
อ๋อ ไปฝาก เต็มถาดเลย
พอแล้ว
ล้นแล้ว
ไปอีกจะซื้อหมดร้านหรอก
<laughs> แล้วเราก็เจอขนมเต้าซอแล้วนะคะ ถึงร้านน้ำย้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คนเยอะมาก คนเต็มเลยทุกคน มาแล้วจ้า ยำปลาดุกฟู กุ้งซอสมะขาม
มาไม่หมด
กลับแล้วนะคะ ทุกคนสรุปวันนี้ไม่ได้ไปวัด เพราะว่าจำเวลาบินผิดนะคะ ก็คือเวลาเหลือไม่พอก็ต้องมาสนามบินเลย อันนี้ก็เช็คอินอยู่นะคะ แล้วโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพ บ๊ายบาย